คุณรู้หรือไม่ ทุกวันมีอาหารหลายล้านจานในประเทศไทยที่ถูกทิ้งไป ทั้งที่ยังรับประทานได้ อาหารที่ยังดี แต่ต้องกลายเป็นขยะ เพราะระบบการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพ ประเทศไทยมีขยะอาหารกว่า 9.7 ล้านตันต่อปี คิดเป็นเกือบ 40% ของขยะทั้งหมด และส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่กินได้จริงๆ ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของประเทศยังมีคนอีกมากมายที่ไม่มีอาหารเพียงพอในแต่ละวัน เราจึงสร้างแอปพลิเคชัน Full for Food แพลตฟอร์มที่เปลี่ยนอาหารส่วนเกินให้กลายเป็นโอกาสใหม่ เชื่อมต่อร้านอาหาร คาเฟ่ โรงแรม และซูเปอร์มาร์เก็ต กับผู้บริโภคที่มองหาอาหารคุณภาพดีในราคาพิเศษ สำหรับผู้ขายสามารถนำอาหารส่วนเกินมาโพสต์ขายในแอปในราคาที่ลดพิเศษได้ และสำหรับผู้ซื้อก็ได้อาหารคุณภาพดีในราคาที่ถูกลงมากถึง 30-70% โดยเลือกซื้อจากร้านใกล้บ้าน พร้อมระบบค้นหาเมนูใกล้หมดเวลา อิ่มอร่อย ประหยัด และช่วยโลกไปพร้อมกัน มาพร้อมกับระบบชำระเงินที่ปลอดภัย รองรับทั้ง QR Code และบัตรเครดิต เลือกได้ว่าจะไปรับเอง หรือให้บริการจัดส่งถึงมือ เพราะเราเชื่อว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพง และไม่ควรถูกทิ้ง Full for Food ไม่ได้แค่ช่วยร้านค้า แต่ยังช่วยให้ผู้บริโภคได้ประหยัดค่าใช้จ่าย และช่วยลดขยะอาหารในประเทศ ลองจินตนาการว่าถ้าอาหารทุกจานได้รับการใช้ประโยชน์จนหมด ถ้าขยะอาหารลดลงครึ่งหนึ่งในอีกไม่กี่ปี และถ้าเทคโนโลยีช่วยเราเชื่อมโยงกันได้จริง นั่นคือสิ่งที่ Full for Food กำลังทำอยู่ในตอนนี้ เปลี่ยนอาหารเหลือให้กลายเป็นมื้ออร่อย ดาวน์โหลดแอป Full for Food ได้แล้ววันนี้ อิ่มอร่อย ประหยัด และช่วยโลกไปพร้อมๆ กัน